บ
สวัสดีครับผมเพชรใหม่เพชรสำนึกหรือเพชรใหม่กระเป๋าลิงกี้ครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรสำนึกครับ
ก็อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
มีพี่ดับดำมีฝรั่งครับอยู่ที่ค่ายครับ
อืมครับ พี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ครับ สิบสี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบกว่าครับ
น้ำหนักปล่อย
สี่สิบแปดสี่สิบเก้า
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ ซุปเปอร์จิ๋ว
คู่ปรับเก่าครับ
เออเคยต่อยกันมาเหรอ
ใช่ครับ
ล่าสุดเลยปะ
ใช่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
อ๋อเคยชนะเขามาเขาชนะแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาด
บิดบิดเบียดครับ
อ๋อบีเบียดกันเขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาแก้มือที่นี่ก็วันนั้นก็เจอที่นี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เอาวันนี้ให้เขามาแก้มือ
ครับ
คิดว่าวันนี้แก้มือเราได้ไหม
นายยำแค้นได้ครับ
ย้ำเลยเหรอวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ตอนนั้นต่อยเวทสามสิบ สี่สิบสามครับสี่สามจุดห้า
สี่สาม วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สี่จุดห้า
สี่สี่จุดห้าก็คือขึ้นมาโลครึ่งแต่ก็ไม่มีปัญหาเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ไม่มีปัญหา ขาดครับ
มาขาดมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้ก็พร้อมย้ำชัยชนะเลย
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณสี่สามสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ยี่สิบไปครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนครับ
ฝากทางกาฬสินธุ์ครับชาวเลดด้วยครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ่ะวันนี้ขอโชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ